ตัวนี้อะไร
แหวน
ฮะ
แหวน
ไหนแหวนโชว์ก่อนโชว์แหวน นี่คือแหวน นี่คือแหวนนะเตยหอมอยากได้แหวน แล้วมีอะไรอีก
ขนม
ตัวนี้ขนม ไหนดูกล่องซิกล่องอะไรนะ นี่ ซื้อมาราคาเท่าไหร่
20 บาท
โอ้20 บาท
แต่ขนมห่อหน่อยๆนึง
ได้ขนมห่อหนึ่งขนมนี่
แค่เงินกล่อง
แล้วก็แหวนเตยหอมได้แหวน
ใช่แล้วแกะใส่ให้มันจะแกะเอง
แกะเองแกะเองใส่เองเตยหอมได้แหวนได้แหวนเอาใส่แหวน โอ้แตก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 
มันไม่แดง
เอาลองใส่แหวนดูสิ
มันหล่น
<laughs> ใส่ไม่ได้นี่ใส่นิ้วโป้
ใส่ให้
ใส่ให้ยายขมสิ
มันได้
ยายขมอ้วนเกินใส่ไม่ได้ ใส่ให้ตาดี ตาดีใส่ได้ ตาดีใส่ได้พอดีเลย ตาดีใส่ได้เท่านี้แหละ
อันนี้อะไรอ่ะ
วันนี้ได้อะไรอีก โอ้
ขนม
ขนมอะไรขนมอะไรแกะดูสิ นี่ดูขนม นี่
กี้
โอ้คุกกี้อร่อยไหม โอ้คุกกี้ลื่น นี่คือกล่องขนม20 บาท
มันหล่น
ได้แหวนหนึ่งวง ได้แหวนหนึ่งวงแล้วก็ขนม นะฮะไหนดูขนมใหม่สิ ไหนดูขนม นี่แหวน
ก็สัญญาณใช้ถูก
อ่ะชิมดูซิอร่อยไหม
จะบอกนะว่ามีอะไรอยู่ในนี้
นี่ขนมนะครับที่ได้ มัมดูมัมดูอร่อยไหม ขนมอร่อยไหม นี่แหวน ป่ะเสร็จแล้ว กลับบ้านได้ ก็กล่องขนมเตยหอม เตยหอมมองก่อน เตยหอม มองก่อน อารมณ์ไม่จอย